สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นบุกหวานกัน เนี่ยค่ะลักษณะของต้นบุกหวาน ผิวเขาจะเรียบ เดี๋ยวดูต้นใหญ่ๆ เนี่ยค่ะ ลักษณะของต้นบุกหวาน ผิวเขาจะเรียบ ต้นเท่าแขนเลย ต้นใหญ่มาก อันนี้ทานได้นะคะ ต้นเอาไปแกงหรือว่าจิ้มน้ำพริก เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าแกงใส่เนื้อย่างอย่างเงี้ยค่ะ ที่บ้านท่านใช้ทำเมนูอะไรได้บ้าง ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ มาดูดอกบุกกันค่ะ เนี่ยค่ะลักษณะของดอกบุก มันยุบแล้ว นานๆเขาจะออกดอกทีนึง ใช้เวลา 2-3 ปี กำลังเริ่มขยายพันธุ์ค่ะ แกงอร่อยนะคะ ไม่คัน ไม่เหมือนบุกป่าที่มันผิวมันขรุขระ มันจะมีความคัน แต่เนี่ยเป็นบุกหวาน ดูต้นนี้ สูง ต้นยังอ่อนอยู่เลยค่ะ ทานได้นะคะ เอาไปทำอาหารได้ เนี่ยค่ะ ลักษณะต้นของเขา มีสองต้นติดกันเลย ผิวเขาจะเรียบ ต้นใหญ่มาก ผิวเขาจะเรียบ ไม่คัน หัวเขาก็ทานได้นะคะ หัวเขาก็เอาไปทำของหวาน เอาไปเชื่อมหรือว่าเอาไปนึ่ง นึ่งแล้วขูดมะพร้าวโรยน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนี่ การขยายพันธุ์ใช้วิธีแบบฝังหัวหรือว่าแยกหน่อก็ได้ค่ะ นี่หน่อของเขาเยอะมาก กอหนึ่งจะมีหน่อเยอะมาก ปีที่แล้วคงไม่ได้ขุดนะกอนี้ ดูหน่อเขา ทั้งหน่อเล็กหน่อใหญ่เยอะเต็มเลย รอฝนตกเราจะมาแยกหน่อกันค่ะ มาแยกหน่อไปปลูก เราจะได้มีบุกให้ทานหลายๆกอค่ะ ที่บ้านท่านผู้ชมไว้มีบุกหวานไว้ทำอะไรได้บ้างคะ คอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นอ่อนต้นเล็กๆ หัวเขาเล็กต้นเขาก็จะเล็กตาม แต่ถ้าเราเก็บไว้สัก 2-3 ปี หัวเขาใหญ่ หัวเขาใหญ่ ต้นเขาก็จะใหญ่ค่ะ ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ แล้วคลิปหน้าเราจะมาทำอาหารเกี่ยวกับต้นบุกกันค่ะ คลิปหน้าจะมาแกงบุกกันค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ